คาถาพุทธนิมิต พระคาถาพุทธนิมิตนี้ ถ้าหากถูกกระทำย่ำยี ไม่ว่าจะเป็นผีหรือคน ทำด้วยประการใดๆก็ตาม หรือเกิดโรคระบาด ให้เอามะกรูด7 ลูก ฝักส้มป่อย5 ฝัก ใส่ทำน้ำมนต์ สามารถป้องกันได้ทั้งคน ผีและสัตว์ ทำน้ำมนต์รดถอน แก้กระทำทุกอย่าง ปะพรมบ้านเรือนหรือคอกสัตว์ ผู้ใดได้สวดภาวนาไว้เป็นนิจทุกค่ำเช้า สามารถกันเสนียดจันไรได้ทั้งครอบครัวเรือน หาที่จะอุปมามิได้เลย ซึ่งแล้วแต่ท่านจะอธิษฐานใช้เถิด ก่อนที่จะท่องบริกรรมพระคาถาบทนี้ ให้ตั้งนะโม3จบ แล้วต่อด้วยพระคาถาพุทธนิมิต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัสสะ อิทธิพุทธัสสะ พุทธนิมิตตัง ปฏิมานะพุทโธ เอกคตานัง กายรูปสูญยัง พุทธนิมิตตัง อิทธิฤทธิ พุทธนิมิตตัง พุทธัสสะ อิทธิพุทธัสสะ พุทธนิมิตตัง ธาตุพุทโธ เอกคตานัง กายรูปสูญยัง พุทธนิมิตตัง อิทธิฤทธิ พุทธนิมิตตัง พุทธัสสะ อิทธิพุทธัสสะ พุทธนิมิตตัง นิมิตตพุทโธ เอกคตานัง กายรูปสูญยัง พุทธนิมิตตัง อิทธิฤทธิ พุทธนิมิตตัง พุทธัสสะ อิทธิพุทธัสสะ พุทธนิมิตตัง กายพุทโธ เอกคตานัง กายรูปสูญยัง พุทธนิมิตตัง อิทธิฤทธิ พุทธนิมิตตัง พุทธัสสะ อิทธิพุทธัสสะ พุทธนิมิตตัง สูญญพุทโธ เอกคตานัง กายรูปสูญยัง พุทธนิมิตตัง อิทธิฤทธิ พุทธนิมิตตัง